สวัสดีค่ะ JK โนมาแนะนำบ้านพร้อมที่ดินนะคะ แปลงนี้มีเนื้อที่ 4 ไร่ 63.9 ตารางวาค่ะ บ้านปากคลองหมู่ 3 ตำบลบางแก้ว อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์นะคะ เจ้าของเสนอขายยกแปลงในราคา 1,800,000 บาท ค่าโอนคนละครึ่งค่ะ โฉนดพร้อมโอนนะคะ ตัวบ้านมี 2 หลังค่ะ 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ห้องครัว เจ้าของหมดงบไปในการสร้างนะคะ ประมาณ 3 ล้านกว่าบาทนะคะ ด้านท้ายแปลงที่ดินเป็นคลองบางแก้ว มีพื้นที่เหลือค่ะ เหมาะสำหรับการทำสวนผสมผสาน มีบ่อบาดาลค่ะ ตั้งระบบน้ำไว้แบบครบวงจรค่ะ มีน้ำใช้ตลอดทั้งปีเลยนะคะ ด้านหน้าแปลงที่ดินเป็นถนนคอนกรีตตัดผ่านทางเข้าหมู่บ้าน เข้าออกสะดวกค่ะ ลงจากถนนดำมาเพียง 750 เมตรเท่านั้นนะคะ ห่างวัดบางแก้วประมาณ 2 กิโลเมตร ห่างจากอบต.บางแก้วประมาณ 4 กิโลเมตรนะคะ ห่างปั๊มปตท. 6 กิโลเมตร ห่างจากทางหลวงหมายเลข 1 นครสวรรค์กำแพงเพชรประมาณ 5 กิโลเมตรนะคะ 4 ไร่ 63.9 ตารางวา บ้านพร้อมที่ดินนะคะ 1,800,000 บาท โฉนดพร้อมโอน ท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อโทรคุยกับผู้ขายได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ หรือจะแอดไลน์ไปตามเบอร์โทรได้เช่นกันค่ะ เพื่อขอข้อมูลเพิ่มเติมประกอบการตัดสินใจนะคะ หากถูกใจสามารถนัดชมพื้นที่จริง ชมทำเล ชมบรรยากาศก่อนได้ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ JK โน ใส่รายละเอียดไว้สำหรับทุกท่านที่สนใจใต้คลิปเรียบร้อยแล้ว ต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ